กูแสบตาละเอา เฮ้ยแป๊บนึงพี่เขา คุณตำรวจครับนี่ ออกมาใจเย็นเฮ้ย หมอครับ เป็นหมอครับ
เชียร์แล้วเพื่อนอ่ะ
นะครับ กระทืบใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ ก็พยายามกันนักข่าวไม่ให้ถ่ายนะครับกระทืบใหญ่เลยกระทืบใหญ่เลย กระทืบใหญ่เลยผู้หญิงปะ พี่กระทืบแรงเลย ผู้หญิงปะ